สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับเมื่อ ตอนนี้นะครับคือเวลา 19:04 น.ครับ 19:04 น.นะครับ วัน เสาร์28 พฤศจิกายน 2563 ครับถ้าเห็นจากตรงนี้ครับ 19:03 น.นะครับ1นาทีที่แล้วครับ คุณเพนกวิน พริษฐ์ ชิวรักษ์ แกนนำคณะราษฎรเยาวชนปลดแอกครับ1นาทีที่แล้ว พรุ่งนี้นะครับ ไม่มีกษัตริย์ไหนเขาจะมีกองกำลังส่วนตัว วันพรุ่งนี้นะครับบ่าย 3ไปปลดอาวุธศักดินาครับแฮชแท็ก ม็อบ29พฤศจิกาแล้วก็แฮชแท็ก ม็อบ แฮชแท็ก29พฤศจิกาไปราบ1ครับ ปลดอาวุธศักดินาไทย ปลดอาวุธศักดินาไทย29พฤศจิกายน 2563 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปพบกับที่กรมทหารราบที่1มหาดเล็ก ราชวัลลภ รักษาพระองค์ครับ พรุ่งนี้ครับม็อบวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ